เอส ยี่สิบหก Pro เอช ดี โฉมใหม่
สามารถเกิดขึ้นได้เสมอ
อ่านี่เป็นอีกวิดีโอหนึ่งนะคะที่อยาก
เมื่อเราพบคนตกน้ำว่าบริเวณรอบๆและในน้ำไม่มีผู้ช่วยเหลือต้องมีสติห้ามกระโดดลงไปช่วยคนตกน้ำแม้ว่าเราจะว่ายน้ำเป็นก็ตามเมื่อตั้งสติได้
รายเงียบคะอ้าวจะปั๊มแล้วนะวันนี้จะมาหรือไม่มางานนี้พี่ดอกรักจะจัดละอ้าววางมือค่ะนี่พี่เขาตับอย่างเดียวเลยเห็นเป็นพี่ปณีจะตับตับตับอย่างเดียวเลยนะหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ โอ้ยเรียกเบาไปค่ะพี่เอาแรงๆดอกรักเออแล้วก็ขอความช่วยเหลือด้วย เอ้ย หายใจเอาแล้วต้องพี่แล้วล่ะค่ะช่วย พี่เล็กที่ปากทางเดินหายใจวิธีเปิดปากนะคะเขาปิดไปละ พี่ดอกรักอมอะไรไม่ในปากหรือเปล่าอมอะไรไหมคะอมพระมาพูดไหมคะอ๋ออมพระอยู่ คิดผิด อ่าฟันสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดอ่าฟันสวยนะสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่คนนี้ไม่ยกพยายามอย่ายกและเก้าและสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอ่ะเรียกด้วยค่ะอย่ายิ้มหวาน วันนี้เป็นนี่นา อ่าตลอดเลยค่ะอ่านี่ค่ะนี่สุดยอดท่าที่ถูกต้อง พี่สวัสดีชิดๆเลยค่ะเบียดตัวพี่ปานีเลยค่ะ อ่านั่นแหละแล้วก็ว่าย พี่ชิดเข้ามาหน่อยเอาเข่าค่อมมาเลยค่ะเออแล้วก็โน้มโน้มไปด้านหน้านะคะโน้มตัวไปด้านหน้านิดนึง
เขาจะประเมินว่า
ว้ายหมอมีเพื่อน <laughs> เราแผนกพนมมืออย่างเดียวว่ายไม่เป็นหมอนี่ลูกแม่น้ำเลยนะคนมันโกงติดแม่น้ำเลยแต่ว่ายไม่เป็นเพราะเคยจมน้ำแล้วก็กลัวแล้วก็เลยไม่ว่ายเลยนะคะจริงๆก็อยากนึกว่าจะเหมือนแบบจมไปแล้วมีพระเอกมาช่วยอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ไม่มีพอจมแล้วก็จมเลยนะคะที่ ที่กงไกรลาศเนี่ยนะคะมีใครรู้ไหมคะว่ามีเด็กตายจากจมน้ำทุกปี ปีใช่ค่ะแถวนี้มีบ้างไหมคะมีข่าวเด็กจมน้ำแล้วเสียชีวิตบ้างไหมคะมีไหม ได้ข่าวมาบ้างไหม ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กแถวท่าฉนวนเนาะที่เจออะเพราะว่าแถวนู้น น้ำผู้ชายทรงติ๊ดนะคะก็คือเมาเนาะเมาแล้วก็เซไปเซมาจ้องลงไปเลยนะส่วนใหญ่ก็จะเจอนะคะผู้ชายทรงติ๊ดนะนะผู้ชายติ๊ดติ๊ดนะคะเจอที่เจอบ่อยๆแล้วก็เด็กเนี่ยส่วนใหญ่ที่ใจปั๊มเนี่ยเยี่ยมมากวันนี้กำนันผู้ใหญ่บ้านสอง